ที่หมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งในป่าทางทิศตะวันออก ที่นั่นผู้คนต่างใช้ชีวิตกันอย่างสงบสุข และที่นั่นเองก็เป็นที่ที่เราได้พบกับสิ่งที่เรียกว่ารักแท้ ในทุกๆวันเราออกผจญภัยไปด้วยกัน เราทำอะไรร่วมกัน เราต่างมีความสุขเมื่อได้อยู่ด้วยกัน ช่วงเวลานั้นคงเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดในชีวิตแล้ว จนเราเองก็ไม่อยากที่จะเสียมันไป เป็นเวลากว่าหลายสิบปี ไม่ว่าใครจะผ่านเข้ามา หรือว่าใครจะผ่านไป ในหัวใจของเราก็ยังมีเพียงเธอคนเดียวไม่เคยเปลี่ยนแปลง และยังหวังว่าเธอเองก็จะคิดแบบเดียวกัน และชีวิตของพวกเราก็ดำเนินต่อไปจนกระทั่งวันหนึ่งกองทัพปีศาจได้บุกโจมตี เกิดความโกลาหลไปทั่วทั้งโลก และก็แน่นอน ที่หมู่บ้านแห่งนี้เองก็เช่นกัน เหล่านักผจญภัยของที่นี่ต่างพากันปกป้องหมู่บ้านเอาไว้ แต่ก็ต้านไว้ได้ไม่นาน พวกมันทลายเข้ามาได้ เราสู้กับพวกมันด้วยชีวิต เราสัญญาว่าพวกเราจะรอดไปด้วยกัน
สัญญานะ
แต่แล้ว เธอก็ผิดสัญญา เธอเอาชีวิตเข้าแลกเพื่อปกป้องเราไว้จากเวทมนต์ของกองทัพปีศาจ
ขอโทษนะ เราคงทำตามสัญญาไม่ได้แล้วล่ะ
ไม่ แล้วก็จอมมาร ข้าขอสัญญา สักวันหนึ่ง ข้าจะไป ข้าจะไปล้างแค้นเจ้าให้คนรักของข้า